เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านพร้อมที่ดินครับกว้างๆบรรยากาศดีร่มรื่น ตัวบ้านก็สวยงามครับเงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจ ปรับปรุงรีโนเวทให้เรียบร้อยนะครับพร้อมอยู่ได้เลย มี Wi-Fi พร้อมนะครับกล้องวงจรปิด มีระบบปิดเปิดไฟอัตโนมัติให้ด้วยครับวางระบบให้เรียบร้อย เงียบสงบเป็นส่วนตัวครับสวยๆบนพื้นที่126ตารางวา ตัวบ้านมี3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถง และก็มีห้องรับรองแขกด้วยนะครับห้องรับรองแขกมีโรงจอดรถให้พร้อม มีรั้วรอบขอบชิดอาณาเขตชัดเจนมีที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ปลูกสวนหย่อมกันได้นะครับ ถนนคอนกรีตในหมู่บ้านน้ำไฟสะดวก ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แปลงนี้อยู่สันป่าตองครับจังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากสนามบินแค่25กิโลเมตรครับ ห่างจากตัวอำเภอหางดง15กิโล ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง มีพิกัด GPS ให้ด้วยนะครับเปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางกันได้เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ราคาเปิดมาที่ 1,690,000 บาทเท่านั้นครับ ประเมินได้ 1.9 ล้านครับแต่ขายเพียง 1.69 ล้าน เครดิตดีมีเงินเหลือด้วยสนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ